อ่ะนะครับ พามาชมนะครับ พามาชมเจ้าคุณปู่นะครับ เจ้าคุณปู่เดินท่อนะครับ นี่ ใส่ท่อคู่นะครับ ใส่ท่อคู่ปลายสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็น ท่อสแตนเลสนะครับ เชื่อมอาร์กอนนะ ก็รอยเชื่อมก็จะได้ โอ้ไม่โฟกัสฮะ รอยเชื่อมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นงานเติมลวดนะครับ ไอ้นี้เชื่อมในตัวนะครับนี่ ดูรอยก็ จะได้ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีโบนะครับ กับเจ้าคุณปู่ F18 นะครับ เครื่อง HO6D นะครับ ประมาณนี้ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ 225 แรงนะครับ ตัวนี้ ถ้าบอกยี่ห้อบอกรุ่นเครื่องก็ผิดก็ใครที่รู้ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เดินท่อสแตนเลสนะครับ ขึ้นคู่นะครับ ปลายเฉียงนิดนึงนะครับ กับเจ้าคุณปู่นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะเทรลเลอร์นะครับเพลาเดียว นะครับเอาเดี๋ยวเราจะมา ลองนะครับ ฟังเสียงกันนะครับว่า เสียงจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะบอปัด ลองเครื่องหน่อย สตาร์ทเลย เราลองเบิ้ลเสียงมันจะเป็นอย่างไร อ่ะเอาเลย
เงียบ แบตบ่
น่าจะเป็นกับอันนั้นนะ อ่ะติดเครื่องแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงก็ถือว่าไม่ดังนะครับ ไม่มีท่อพักนะ เสียงก็ออกคล้ายๆ หัวลากนะครับ เสียงออกคล้ายๆหัวลากนะ ก็เดินท่อนะครับ มันจะวกวนมาตรงนี้นะฮะ ไม่มีท่อพักนะครับ เอาท่อพักออก ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ ก็ออกมาอย่างหล่อเลยนะครับนี่ อ่ะนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วย ก็เจอกัน EP หน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ